เมื่อวานนี้แฟนฟุตบอลของสงขลายูไนเต็ดน่าจะได้เจอหน้าเจอตากับนักฟุตบอลในดวงใจกันไปแล้วหลังจากที่เมื่อวานนี้มีการเปิดตัวในศึกครั้งใหม่ปี
ครับ
2557 หรือว่า 2014 นั่นแหละค่ะ
ถูกต้องครับเมื่อวานที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ครับเป็นการเปิดตัวขุนพลวัวชนแดนใต้ครับสงขลายูไนเต็ดมาหมดครับทั้งประธานสโมสรรองประธานสโมสรผู้บริหารโค้ชสตาฟทีมงานรวมถึงนักฟุตบอลและผู้เล่นหน้าใหม่ครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยเปิดทั้งทีมผู้บริหารทีมสิงห์นักเตะแล้วที่พลาดไม่ได้ที่หลายคนรอคอยก็คือเรื่องของเสื้อผ้าของนักเตะนั่นแหละค่ะทั้งทีมเหย้าทีมเยือนแล้วก็ชุดสำรองใช่ไหม
ครับ ครับ ถูกต้องครับเป็นการเปิดตัวชุดการแข่งขันในซีซั่นใหม่ที่จะเริ่มอีกไม่กี่วันข้างหน้าก่อนการเปิดตัวเนี่ยก็จะมีแฟชั่นโชว์จากต้องบอกว่าเป็นพริตตี้ของสโมสรพริตตี้ของวัวชนเขา
ค่ะ ค่ะ
ก็มาเผยโฉมให้เห็นถึงความพร้อมเพราะว่าปีนี้เนี่ยสโมสรต้องการที่จะนำเอาสินค้าของที่ระลึกสินค้าพรีเมียมที่เป็นของทีมเนี่ยออกมาให้แฟนบอลฉะนั้นการเปิดตัวครั้งนี้จึงพิเศษกว่าที่ผ่านมาที่สำคัญครับคุณนิพนธ์บุญญามณีครับประธานสโมสรสงขลายูไนเต็ดเปิดตัวลูกชายในงานนี้ด้วยครับคือคุณสันเพชรบุญญามณีเข้ามาทำหน้าที่เป็นรองประธานสโมสรมาดูแลการขับเคลื่อนทีมทั้งหมดเพราะว่าภารกิจของท่านประธานเนี่ยก็อย่างที่เราทราบเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็มีภารกิจการงานหน้าที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เปิดตัวสปอนเซอร์ครับคุณผู้ชมเป็น partner สำคัญที่จะมาช่วยสนับสนุน สโมสรของสงขลาซึ่งเป็นทีมเดียวในภาคใต้ที่เล่นอยู่ในลีกสูงสุดของประเทศไทยหลังจากนั้นคุณเก๋มีการเผยโฉมนักฟุตบอลอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือ
โอ้โห
เคนวินเซนต์ครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแกเรตเบลของสงขลาส่วนนี้คือเซบาสเตียนชวาร์ตครับเป็นนักฟุตบอลที่เป็นอดีตเด็กเก่าของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับแล้วก็นี่นักเตะลูกหม้ออีกคนนึงครับ
อ้าว เห็นว่าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเลย
ใช่ครับนี่คือโจ๊กมานพสอนแก้วเจ็บก็มาและสุดท้ายไฮไลท์ที่แฟนบอลสงขลารอคอยก็คือกัปตันกระดูกเหล็กครับชัยรัตน์มัดสิริแล้วก็นี่คือโฉมหน้าของทีมงานทีมสตาฟครับทั้งหมดแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันเมื่อวานแฟนบอลได้กระทบไหล่นักฟุตบอลด้วยเพราะว่าตอนเปิดตัวผู้เล่นทั้งหมดเดินลงมาพบแฟนบอลเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เรียกว่าใกล้ชิดเลยแม่คุณก็ไม่พลาดแล้วนี่เป็น
สิ้นสุดการรอคอย
ใช่ค่ะแฟชั่นเสื้อผ้านั่นแหละค่ะชุดแข่งทำไมถึงมี3ชุด
ชุดแข่ง ครับ โอ้ จะมีชุดเหย้าชุดเยือนแล้วก็เขาเรียกว่าอีกชุดหนึ่งเป็น
อ๋อ
third kit เป็นชุดที่3ที่จะใช้
ชุดสำรอง
ก็เหมือนกับถ้าบางนัดสีมันอาจจะคล้ายคลึงกันจำเป็นต้องมีชุดที่3
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณนิพนธ์บุญญามณีค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่ ปีนี้เนี่ยเปลี่ยนมือให้ลูกชายเข้ามาทำหน้าที่ในการที่จะดูแลสโมสรด้วย
ลองฟังเสียงคุณนิพนธ์ดูครับ
ผม ยืนยันณที่นี้ว่าเราจะเอาจริงเอาจังกับฟุตบอลอาชีพเมืองไทยมากขึ้นในนามของสงขลายูไนเต็ด แล้วปีนี้ ก็จะได้มีการปรับเปลี่ยนปรับปรุง การจัดการการบริหารกันพอสมควรเราเมื่อเราได้คนรุ่นใหม่ที่เขามีความรู้ความสามารถในเรื่องการจัดการ แล้วมีประสบการณ์ ก็อยากจะให้โอกาสเขาได้ทำ
ครับ
คิดว่าวันนี้เราต้องการมืออาชีพมาบริหารจัดการมากขึ้น
ครับ
โอกาสให้คนรุ่นใหม่มากขึ้น
ครับ
ส่วนคนรุ่นเก่าไม่หนีไปไหนนะครับพวกเราจะคอยให้คำปรึกษาหรือว่ามีอะไรก็จะเสนอแนะให้เขาไปทำกันไปแก้ไขกัน
ครับ
แต่ละคนเราก็คิดว่าเราเอาที่เราคัดตัวมาเล่นเนี่ย เขาไม่เคย หลายคนไม่เคยเล่นในเมืองไทย
อืมครับ
หลายคนมีโอกาสมาจากอาร์เซนอลเคยเล่นอยู่ในอาร์เซนอลก็มาเล่นกับเราวันปีนี้
ครับ
แต่ว่าตั้งใจว่าปีนี้หวังอยู่ลึกๆเนี่ยก็หวังว่าเราคงเห็นเลขตัวเดียวแน่นอน
ครับ
นะครับ
ในขณะเดียวกันคุณไพศาลก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับเรียกว่าเป็นหัวหน้าทีมหรือว่า
ครับ กัปตันทีม
กัปตันของทีมนั่นแหละค่ะ
ครับคุณชัยรัตน์มัสสิริครับหลายคนบอกว่าซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยบาดเจ็บออดๆแอดแอดครับเข้าออกสนามกับโรงหมอปีนี้ครับเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับ
ค่ะ
Voice of South บอกว่าจะพยายามสลัดอาการบาดเจ็บและพาทีมเนี่ยให้จบอันดับในเลขตัวเดียวให้ได้ไปลองฟังเสียงคุณชัยรัตน์ดูครับ
มี ค่ะ
เอาไว้ครับ
ครับผมปีนี้สงขลาเราก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะครับ ทั้งในด้านการบริหารจัดการแล้วก็ด้านโค้ชแล้วก็ตัวผู้เล่นครับ เราก็ ตั้งความหวังไว้ค่อนข้างสูงครับ เพราะว่าเราก็ได้ อาจารย์พยงแล้วก็ทีมงานที่มีคุณภาพเข้ามา เป็นผู้ควบคุมการฝึกสอนของเรา ซึ่ง อาจารย์เขาฝากผลงาน ในหลาย ๆ ทีมเอาไว้ครับได้ดีแล้วก็ ผลจับฉลากออกมาเราก็เจอทีมใหญ่เกือบทั้งนั้นเลย
ครับ
ใน5แมตช์แรกครับ แต่ว่าอาจารย์ก็คอยบอกเราว่า เขาก็มี2แขน2ขาเหมือนเราไม่ต้องกลัวครับ เราซ้อมเตรียมตัวของเราให้เต็มที่ ถ้าเราเล่นเต็มที่แล้วเนี่ย ไม่ว่าผลมันจะเป็นไงมันก็ ไม่มีทางเสียใจครับ แล้วสำหรับโค้ชแกก็วางเป้าหมายว่า เจอทุกทีมก็เต็มที่ทุกนัดครับ หวังมีแต้มทุกนัดครับผม
ก็ตามเชียร์ให้กำลังใจพวกเขาได้นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าผู้เล่นคนที่12สำคัญมาก
ครับ สำคัญจริงๆครับก็เปิดซีซั่นแล้วอย่าลืมไปให้กำลังใจวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดกัน
ค่ะ สนามก็กีฬาตินสุรานนท์ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเราเคยทำสถิติผู้เข้าชมเนี่ยมากที่สุดเลยนะคะ
ครับก็หวังว่าปีนี้ซีซั่นใหม่เริ่มขึ้นก็น่าจะบรรยากาศแบบนั้นน่าจะกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ